สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อยืดแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัตรนะคะราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 4,000 บาทนะคะน้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า130ถึง150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า25-26 บาทนะคะ
ใช่แล
ถูกไหมถูกไหม25
้ ว
26
34ใช่ไหมคะ เอาแล้ว
ประมาณ 25 26 บาท
เอาแล้วนะคะ
ประมาณการนะลูกค้าจะเป็นหมวดเสื้อยืดแขนยาวนะคะลูกค้าจะยืดแขนยาวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลูกค้าจะเป็นงานรวมนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สุดคุ้มสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนใจ CF ด่วนจากคุณพี่จ๋าก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงนะคะคุณพี่ขาก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ CF ได้เลยค่ะคุณพี่ขาได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะจะรับเป็นลูกใหม่ก็ได้ลูกรีวิวก็ดีนะลูกค้าจะเอาไปลองเอาไป test เอาไป sample ก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยน้ำขาพับมาเรียบร้อยมาก
ใช่ค่ะ
พับมาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เชือกฟางก็ packing อย่างดีเลยนะคะราคาก็คุ้มประหยัดด้วยนะคะคุณพี่ขาประหยัดจริงนะคะคุณพี่ขาราคา 4,000 เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นเสื้อยืดผู้ชายแขนยาว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคะเป็นแขนยาวช่วงนี้อากาศเย็นๆบ้านเราอากาศเย็นแค่ไหนแต่ก็อาจจะไม่ได้เย็นมาก
อากาศเย็นๆจ้ะ ใช่ค่ะ
แบบนี้กำลังพอดีลูกค้าคะ
ใส่ประมาณนี้
ใช่ค่ะดูค่ะ
ใส่ประมาณนี้ค่ะคุณพี่คะแต่ว่าไซส์ก็จะเหมือนอวบๆนิดนึงเนาะ
สวยอ่ะ ใช่ใช่
ไซส์ไปใหญ่ๆนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าไซส์จากตัวใหญ่ๆนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดไซส์ใหญ่นะ
อ่ะ
เป็น big นะคุณน้ำจ๋า
ใช่ค่ะ
เป็น big นะเน้นเป็นใหญ่ๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็น big เป็นใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเป็น big size คุณพี่คะเป็นเสื้อยืดไซส์ใหญ่ๆพี่ว่าไซส์น้ำ
อ่ะใช่
ไซส์พี่
ใช่ค่ะ
ใหญ่กว่าน้ำใหญ่กว่าพี่ขอไซส์แค่ไซส์
ใช่ค่ะ
L
ใช่ค่ะ
ไซส์ L ไซส์ XL ไซส์ XXL นะคะ
ใช่แต่พี่แอลทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องไซส์แบบพอดีตัวนะ
ยังไงคะ
ทุกวันนี้คนใส่เป็น oversize เยอะมากลูกค้าค่ะตัวเล็กๆค่ะลูกค้าจ๋าหนัก30-40ก็ใส่แบบนี้ก็มีเล็กเล็
โอ้ย เล็ ก สี่ขั้นเลยอะ
ก ใช่
เล็ก
เล็กเล็กมาก
ตัวเล็กก็พอ
แบบว่าแบ่งหนูได้4คน
อันนั้นเล็กไป
แบบนี้ก็ใส่นะคะลูกค้าจ๋าใส่เป็น oversize ก็มีนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้แนะนำเลยอุ้ยเป็นแขนยาวเลิศนะผู้หญิงนี่ใส่นอนได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะผู้ชายก็ใส่ทั่วไปได้เลยดูค่ะสีดงสีดำสกงสกรีนนะคะมีทั้งสกรีนและไม่สกรีนนะคะคะมานะคะ
ใช่ค่ะเขากันมานะคะลูกค้าจะอาดำๆเรียบๆค่ะน้ำค่ะสีดำสีเหลืองสีส้มสีเขียวมีมาหมดเลย ผู้ชายตัวใหญ่ค่ะคุณพี่จ๋าอย่าพลาดกับรหัสนี้กันเลยทีเดียวราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจากคุณพี่จ๋า ต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจะ26 บาทนะคะ
ใช่ค่ะวันที่5 26 บาทค่ะลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะอาฮาเนตค่ะพี่แอลค่ะฮาเนต
ใช่ค่ะ พี่ไม่ได้ดูผ้า50ผ้า60ผ้า70ผ้า80ผ้า90ให้ลูกค้าเลยกับน้ำค่ะ
ไม่ได้ดูเหมือนกันเดี๋ยวขออนุญาตดูตัวนี้เลยแล้วกัน
อันนี้เราผ่านเร็วมาก <laughs> เราผ่านเร็วมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องผ้า50นะลูกค้าจะ50 50เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูกันอีกทีหนึ่ง
พี่แอลอันนี้ผ้า99
โอ้ชนะ พี่ค่ะ น้ำไกล
cotton 99ไปเลย
ไกลน้ำไว้ไหน
อยู่นี่ค่ะเอามาแอบไว้
น้ำ ไกลน้ำนี่ห้ามแถมลูกค้านะ น้ำค่ะกันไกลมา
ไม่แถมนะคะลูกค้าไม่แถมนะกรรไกรนะไม่แถม
กันไกรเราไม่ได้มา packing จากในกระสอบนะคะคุณพี่จ๋ากรรไกรเราเอามาใช้เอง
ถ้าติดไปส่งคืนน้ำด้วย
แต่ว่าตัวนี้ค่ะ packing มาจากต่างประเทศโดยตรง
อุ้ยดูค่ะสี
เราเน้นคนตัวใหญ่เราเน้นไซส์ตัวใหญ่ๆนะ
ใช่ค่ะ
4,000 เท่านั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ฟังราคาไม่ผิดนะคุณพี่จ๋า 4,000 เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้หมดกระสอบนี้เลยลูกค้าจะเน้นเป็นแขนยาว oversize ใครขาย oversize อยู่แล้วช่วงนี้อยากได้แขนยาวไปเสริมในร้านลูกค้าจะต้องหมดนี้ราคา 4,000 ลูกค้าค่ะซื้อครบ 20,000 เรามีส่วนลดให้ด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยหรือค่ะลูกค้าจ๋าหรือใครอยากได้ลดลงกว่านั้นซื้อเลยค่ะลูกค้าค่ะ10 กระสอบนะคะได้ราคาส่งทุกลูกได้ลดทุกลูกนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะนั่นเองสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะวันพฤหัสบดีที่สดใสค่ะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วอันดับแรกค่ะน้ำจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงกับรายการนี้ของเรายืดผู้ชาย
แขนยาว
แขนยาวเป็นเนื้อยืดค่ะคุณพี่ขาใส่ง่ายใส่สบายเชื่อได้เลยค่ะคุณผู้ชายต้องมีนะคะลูกค้าจ๋าใส่กันแดดใส่กันลมใส่กันหนาวใส่เกี้ยวหญ้าใส่ตัดอ้อยใส่ดำไห้ดำหน้าคุณพี่ขาใส่ปลูกเขาใส่กวดเขาช่วงนี้
ไซส์ใหญ่
ช่วงนี้เก็บเกี่ยวใส่ไปสวนค่ะคุณพี่ขาใส่ทำไร่ทำสวนใส่ไปเกี่ยวข้าวใส่ไปตากเขาค่ะเพราะว่า
อ่ะ
พี่จองตับ
โอ้ย
กับอะไรนะตับกับขืนไปแล้วนะคะคำถามก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลูกค้าฟังไม่รู้เรื่อง
อุ้ยสวยนะ ไซส์ใหญ่ๆค่ะ
อะไรต้มไก่ต้มยังเดี๋ยวลูกค้าจ๋าอันนี้ขำๆเนาะไม่อยากให้ลูกค้าเครียดนะคะขออภัยลูกค้าด้วยถ้าพูดออกไปแล้วไม่ถูกใจ
เน้นเป็นแบรนด์เสื้อยืดนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแบรนด์เสื้อยืดซะส่วนใหญ่นะคะ
มายัง
Wi-Fi เราไปไหนคะ Wi-Fi เราหนีเหรอคะอ๋อ
แย่แล
แย่แล้
วไปแล้วไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
้ ว <laughs> อาจจะสะดุดนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ 4,000 เท่านั้นคุณพี่คะได้ตามรีวิวนี้เลยจ้าสายลุ้นค่ะคุณพี่จ๋าเอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้นะคะคุณพี่ขาหรือว่าจะซื้ออยากขายคนเดียวอยากเล่นคนเดียวแถวนั้นคนตัวใหญ่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าก็เอาเป็นแบบว่าซื้อเยอะๆก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยนะคะลูกค้าจะอ่ะสวยๆแนะนำค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าค่ะแจ้งนิดนึงนะนี่เดือนพฤศจิกายน แล้วนะคะลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนอีกไม่กี่วันก็จะธันวาอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่ ปีใหม่เราอยู่2วันเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าคือวันที่ 31 กับวันที่ 1นะ
อ๋อ อ่าฮะ ก็ว่าอยู่
มองไม่เห็น
เขาไม่ออก
อ่ะเราหยุด2วันเท่านั้นคือวันที่31กับวันที่1ค่ะลูกค้าจ๋านอกนั้นลูกค้ามาได้ทุกวันเลยนะคะเปิดทุกวัน9โมงเช้าปิด5โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าผ่านมาระแวกแถวๆนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้จากคุณพี่จ๋ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะผ่านมาระแวกแถวๆวัดโพแจจุดหลักๆไว้ก่อนค่ะคุณพี่ค่ะลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ปักหมุดเพราะว่าชินกับทางหรือขับรถแบบว่าประจำอยู่แล้วนะคะขอให้บอกว่าเป็นเน้นหลักจุดใหญ่ๆไว้ก่อนวัดโพแจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราหากินกับวัด <laughs> วัดโพแจเอาโรงเรียนโพแจก็ได้
ได้
แต่ว่าพี่ว่าหลักใหญ่ๆก็จะเป็นของวัดโพแจ
วัด ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าวัดโพแจ้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าไม่คุ้นวัดเลยวัดไม่หา199วัดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นวัดค่ะน้ำขานะคะแต่ว่าเราขอแบบจับ GPS มาก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าทักหาแอลได้โดยตรงนะคะ
ได้ มาไม่ถูกยังไงลูกค้าคะ
ทักหาแอลได้โดยตรงนะคะ
โทรได้ทุกเบอร์ลูกค้าค่ะเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจนะคะลูกค้าจ๋า064นะคะลูกค้าค่ะฝากไว้ด้วย
ลงท้าย2477นะคะ
เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปหา064กับ2477 วันนี้จะไปเจอที่ไหนละเบอร์
ใช่ค่ะ
<laughs> มันไม่เจอนะลูกค้าค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะชอบกระสอบนี้ได้ตามรีวิวครบทุกตัวหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะสลับชิ้นไม่มีแน่นอนนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทนะลูกค้าจ๋ามวลนี้เป็นตัวใหญ่ๆเน้นใหญ่ๆค่ะคุณพี่คะอยากได้เล็กไม่มีนะจะเป็นอีกรหัสหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าตัวนั้นจะเป็นงานเมการถ SP นะคะลูกค้าจ๋าไซส์เล็กตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ไม่ได้ขายไซส์ใหญ่เอาไซส์เล็กไม่ได้ขายเสื้อแขนยาวเอาเป็นแขนสั้นไม่ได้ขายแขนสั้นเราเอาเป็นมัดย้อมไม่ได้ขายมัดย้อมลูกค้าจ๋าเราเอาเป็นแขนสามส่วนไม่ได้ขายสามส่วนเราเอาเป็นแขนสั้นไม่ได้ขายแขนสั้นเอารายการนี้จากคุณพี่คะเอาแขนยาวนะลูกค้าจะเอาไปลองเอาไป test เอาไป sample ก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆกันเลยทีเดียวแม่ขา
ใช่ค่ะคุ้มมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอย่ารอช้านะคะสนใจสามารถ CF ได้เลย นะคะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ CF ได้เลยค่ะรับเป็นลูกใหม่ก็ได้นะคะคุณพี่ค่ะรับเป็นลูกใหม่ก็ได้นะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะโอ้ยลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าพักเที่ยงแล้วอาจจะเป็นกลุ่มออฟฟิศก็ได้เนี่ยลูกค้าจ๋าจะเป็นกลุ่มบริษัทกลุ่มโรงงานก็ได้ค่ะคุณพี่ค่ะตอนนี้เที่ยงเป๊ะนะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแจ้งเตือนของลูกค้าหลายๆท่านนะลูกค้าจ๋าเรามีเวลาอีก2 นาทีคุณพี่จ๋าต้องรีบ CF ไปแล้วค่ะคุณพี่ค่ะอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่อย่าลืมคิดถึงบริษัทบัคเอาไปลองเอาไป sample ก่อนก็ได้เพราะรหัสนี้ราคาจะน้ำจ๋า
4,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ
เพราะรหัสนี้ ราคาค่ะน้ำค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ฟังไม่ผิดเด้อคุณพี่ค่ะราคา
ไม่ผิดค่ะ
4,000 บาทได้ไซส์ใหญ่เยอะๆคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดีค่ะคุณพี่คะใส่ได้ทุกอาชีพนะขอให้ชอบนะน้ำค่ะเรื่องโทนสีก็ค่ะเรื่องแบรนด์จะน้ำจ๋า
ใช่ค่ะ เรื่องแบรนด์คะมาเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ของทางเสื้อยืดที่ลูกค้ารู้จักเลย ฟุตกิลเด้นฮาเน็ตนะคะลูกค้าจะอาจจะมีเป็นแบรนด์กีฬาติดมาด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นแบรนด์โดยเฉพาะของเขาก็มีนะคะลูกค้าจากค่ะมาสกงสกรีนโอ้เร็วมากเลยค่ะพี่ สกรีนเล็กสกรีนใหญ่สกรีนน้อยนะคะลูกค้าจากค่ะมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้2มัดนะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะคุณพี่จ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายนะลูกค้าจ๋าเน้นมีการเน้นเป็นงานแขนยาวและก็ไซส์ใหญ่นะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 4,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 130-150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า 25-26 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะฝากติดตามทั้ง2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ